ทหารหารเราต้องตบมือให้ตบมือให้ทหารหน่อยครับ ผมก็ไม่เคยเชียร์ทหารครั้งนี้เชียร์แล้วครับ และจะเชียร์ตลอดไปที่เขาบอกว่าทหารมีไว้ทำไมนี่ไงทหารมีไว้ไล่ศัตรูเวลาเขารุกอธิปไตยเราไง วันแรก2 วันแรกพี่น้องดูเฉยเมยรัฐบาลไม่ทำอะไร ปล่อยให้ทหารยิงกันนู่นครับแล้วก็คุยกันเอง นายกรัฐมนตรีไม่เคยตั้งวอร์รูมไม่เคยตั้งคณะกรรมการไม่เคยปรึกษาหรือใครเฮ้ยเอาจะเอากันยังไงวะ เวลาเขาข้ามมาดินแดนเราจะเอากันยังไงวะไม่เคยพูดไม่เคยคุย สุดท้ายทหารก็ต้องโทรไปจะปิดด่านปรึกษาหารือกับรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมไอ้นี่ผมบอกว่าน่าจะให้ชื่อภูมิธาตุมากกว่าภูมิธรรมว่ะ รัฐมนตรีกลาโหมบอกอย่าเพิ่งปิดเขาก็ไม่ปิดถ้าปิดจบไปแล้วครับ อยู่ได้ประมาณไม่เกินประมาณสัก10 วันมั้ง ทหารเอาจริงแล้วทีนี้ ประชุมสภาความมั่นคงแห่งชาติและประชุมกันมามีอยู่คณะหนึ่งที่แม่นายกรัฐมนตรีเข้าก็ประชุมกันเองทหาร เขาไม่ไว้วางใจฝ่ายการเมืองแล้วเพราะฝ่ายการเมืองมันมีรู้จักกับฝั่งนู้นเดี๋ยวก็ข่าวมันหลุด เขาก็ประกาศ อัยการศึกข้างๆตรงนั้นผมไม่รู้ประกาศหรือเปล่าผมก็ไม่ได้ดูเนี่ย แต่น่าจะประกาศแล้วก็ปิดด่านพี่น้องมันไม่ได้ปิดธรรมดา เป็นการผ่อนคลาย แต่ว่าการผ่อนคลายเนี่ย นักพนันไทยห้ามเข้านะครับ นี่ชิบหายใหญ่เลย ที่ชิบหายใหญ่นะไม่ใช่พวกเรานะครับไอ้พวกเรานายทุนบางคนที่เขาหุ้นก็ช่างมั่ง ไม่เป็นไรแต่ที่ชิบหายใหญ่ผู้นำของกัมพูชารายได้มันลดหลายล้านพี่น้องครับวันวันหนึ่ง นี่ครับ แล้วก็ต้องปิดกันอย่างเงี้ยถ้าไม่ถอยไป ออกไปอีกก็ปิดกันอีกกดดันอีก จะไปกลัวอะไรอ่ะ ไอ้คนไทยส่วนน้อยนะครับ ที่เขาไปทำหากินอยู่นั้นเอาละเดือดร้อนกันบ้างไม่เป็นไรเพื่อชาตินี่รักชาติดีกว่าขายชาตินะเว้ย